อันไหนที่ไม่มีร้องเอาไมค์เราลงเอาไมค์ลงแล้วเหมือนยกอันไหนที่ทำไมบัตร
อีกทีตั้งแต่หงหยกร้อง
Now don't go wasting my precious time.
My precious time
Let's work together and we feel just fine.
So
Tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna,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  really, really, really want. Six, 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 If you wanna be my lover.
ไม่ได้มันจะดูไม่เก่ง ฮะ นะคะ ทีนี้ลองเพิ่มตอนเดิน ว่าช่วยขอเดินตอนวนอีกทีค่ะ
ค่ะ
เยอะจริง
Tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna,
ฮะ ฮะทำต่อเลย
I wanna, I wanna.
ถ้าบอกแล้วเติมของหยกได้เพราะของหยกไม่ตรงกับสิ่งที่เรามองสปอร์ตแนนยังเติมนอีกทีแค่ถอยหลังลูก
ผมหลบที่พี่บอกให้สปอร์ตยิ้มใช่
สปอร์ตยิ้ม ยิ้มชู
ของแนนเนี่ยเพิ่ม character นั้นได้
เฮฮา energetic
ของแนนเป็นอย่างนี้ได้ของคุณหยกมันเหมือนกัน อันนี้ของหยกมัน ของหยกมันเหมือนกันหมด
ต้อง
เช่นนี้ด้วย
แข็งแรง
เจเดอร์แข็งแรง
I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna,
นั่นแหละ นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอาว่านะเอาว่านะ
I wanna,
ฮะ ฮะ ฮะ
I wanna, really, really, really wanna sing it, sing.
เดี๋ยวนะ ฮะสองคนนี้ไม่เหมือนกันนะหรืออยากได้แบบไหนอันนี้เหมือนจะแข็งแรงกว่าทางนี้ ฮะ
I wanna.
หรือต้องการขยับขาหรือว่าต้องการเราต้องทำให้ครูคุยเอวดี
หนึ่งกระเถิบขาค่ะเถิบแล้วหยุด
step แล้วสะโพกกระแทกข้างใน สะโพกกระแทกแต่ว่าเข่าไม่ยืดป่ะ
ไม่ยืดค่ะงอทั้งงอ
อ่ะดู
งอลึก
งอ
เหมือนอ๋อเหมือนไม่เคยบอก <laughs> อ๋อ งอ
อ๋อเหมือนไม่เคยบอกคุณหน่องโกรธแล้วน่ะนี่คือคุณหน่องโกรธแล้วนะว่าคุณหน่อง
แต่เราไม่
อันนี้มันไม่แยกส่วนมันไปด้วยกัน
งอ
ได้ครับโอ้โหโอ้โหโอ้ เอาใหม่ ย่อก่อนย่อแล้วสะโพกอย่างเดียวย่อสะโพกโพกโพกนั่นแหละ เตะ โพกโพกโพก ผ่อนเข่านิดนึงเข่าไม่ตึงเข่าไม่ตึงใช่
งออันสุดท้ายก็งอ
อะไรนี้เน้นที่สะโพกมากเน้นที่ก้าวขา
ฮะ
I wanna,
ฮะ ฮะ
I wanna, I wanna.
อย่าไปเน้นที่กระทืบเท้า โพกโพกโพก
อืม
อันเนี้ยไอ้พวกยืดแขนเนี่ยดีแล้วถ้าเวลาจะยืดที่แข็งแรงปะ
เอาใหม่ไม่เป็นไรช่าง
ไฟ
ลองให้ตั้ง
พอแขนยาวแล้วมันไม่หยุดมันจะไม่แข็งแรง
So tell me what you want, what you really want. I wanna, I wanna. มาเอามา ตั้งแต่แนนมา
ขอโยนค่ะ
อุปเวทีกว้างๆไม่มีใครอยู่แล้วมา
หันหน้าด้านนี้ได้เลย องยกย้ายไปนู่นแตงโมนี่หันหน้าด้านนี้เลย
แสบท้อง
อย่าเป็นเรื่องของ
แสบท้อง
ลอง character เห็นชัดๆอย่างเวลาเราเดินมองหน้าเพื่อนเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าเรา move เหมือนเพื่อนหรือเปล่า เราไปดูเหมือนตอนแตงโมหรือเปล่าเราเป็นเหมือนหงหยกหรือเปล่า
ทำให้ต่าง
เราต้อง ทำให้ต่าง ใช้มือให้ต่างเขาใช้มือนี้แล้วเราก็ไม่ใช้มือนี้ต่าง มา
แต่โมเป็นควบคุมใหญ่ๆต้องเล่นใหญ่ๆคล่องๆเออเล่นใหญ่
ต้องลายใหญ่
Yo, tell me what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want.
อ้าว tell me what I want, what I
ดีมากนะโม
So tell me what you want, what you really, really want. I wanna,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 
ย่อ เข่า
I wanna, really, really wanna take a seat. You want my future? Forget my past. If you want to get with me,
ดี
now don't go wasting my precious time.
ทาน แอน
That you are together and we feel just fine. I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna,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  really, really, really wanna take a seat.
ฮุก
If you wanna be my lover,
Wanna be my lover ต้องลืมนะ
you gotta make me my friend.
เก้า
Make it last forever.
เมกไหม
ไม่มีหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ อ๋อ
อยากใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่เกี่ยวอะไรบ้างวะไม่ถนัดฮะ
เมก
อยากใส่อ่ะ
อยากใส่อะก็ใส่ตอนนี้สร้าง feel ไปก่อนให้มันชิน
เพราะเดี๋ยวมันจริงมันจะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำผมเลยยังไง
ยังไม่แน่แต่ว่าถ้าทำเป็นเปรี้ยวเหมือนแบบของเขาก็ได้ก็ดี
ใช่
Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Take it is too easy, but
Sorry หยุดนิดนึงเอาใหม่ตั้งแต่ไอ้ make และ friendship never end พอ friendship never end พอเวลาเราเหวี่ยงที่พี่หน่องบอกเหวี่ยงให้หมุนหมุนเสร็จแล้วเดินลงหลังนิดนึงเพื่อที่จะได้เดินมีพื้นที่เดินขึ้นมาข้างหน้าเยอะๆเอาใหม่มา ตั้งแต่แนน
Make it last forever.
Make
Make it last forever.
it last forever
Friendship never ends.
friendship never ลงหลังเยอะๆ if you wanna be my lover นั่นแหละแตงโมดีแล้วสองคนนี้ยังไม่ค่อยเดินลงหลังโดยเฉพาะผม
You have to give.
ลงได้อีก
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 เอาใหม่
ไม่กดอ่ะ
ไป make it last forever
Make it last forever. Friendship never ends.
เอาใหม่ แนนอย่าติดแนนอย่าติดหันข้างเลย
You have got to give.
แนนอย่าติดหันข้างหันแบบข้างๆอย่างเงี้ยไม่เอาเปิดตัวหลอกว่าข้าง
ไม่งั้นตัวหนูจะมองไม่เห็นตัวหนู
มา
หนูจะปิด ตัวหนู
Make it last
Make it last forever
เองอะแหละ
forever. Friendship never ends.
นั่นแหละ If you wanna be my lover นั่นแหละ
Be my lover.
you have got
You have got to give. Take it is too easy, but that's the way it is.
it's too easy but that
Get it started from A to Z.
I get it all from A to Z wanna get with me ดีมาก
You wanna get with me? Can we believe got M in the place life on his bed, got M I C to life and I E D C get for me to see.
ดี แนนลืมอ้อมปะ
กังวล
โอ้โห โอ้ย
ไกลไป
อย่าลืมเดินอ้อม
คือมันจะไปต้องเป็นอย่างนี้
อีกทีหนึ่งเอาใหม่ตั้งแต่รับใหม่
คือ
ต้องรับ
แต่ว่าแตงโมขึ้นมา
ขอตั้งแต่เมคอันนี้ได้ป่ะเดี๋ยวเคลียร์ขาให้
แม่ขึ้นแล้ว
ไม่พอเปิดใช่ป่ะก็ก้าวซ้ายเอ้ยอะไรเนี่ยขวา พอเปิดไปก้าวขวาก้าวซ้ายสองก้าวเราจะได้ก้าวขึ้นหน้าขวาไปเลยพร้อมกันไม่ต้องงง มันจะพอดี
เอาใหม่ผมยกทำให้เพื่อนดูมาผมยกทำเมื่อกี้เข้าใจที่พี่หน่องพูดไหมมา
Make it
Make it last forever friendship never end
Become end ไม่เป็นไร
เอาใหม่ Make it last forever friendship never
ขวาซ้ายขวา
แตงโมไปกินที่
อีกที
อะไร
อีกที
Make it last forever, friendship never end.
นั่นแหละ
Be my lover.
You have got to give.
Take it is too easy, but that's the way it is. Hear the story from A to Z.
You gonna get with me อ่ะนั่นแหละเห็นไหม
เดินตามแตงโมไปก่อน
To the sea, like
ถูกต้อง
For me.
Ask me.
See, this is
Somebody
ร้องกันไปก่อนร้องกันไปก่อน
And as for me แล้วร้องทั้งสามคนเลยช่วยกันร้องอะไรนะ And as for me you will see.
And we'll see. Everybody down, one corner. Everybody down,
พับไปไหน
one corner. You wanna be my lover, you gotta get with my
เอาใหม่อีกทีนึงเอาใหม่ตั้งแต่ท่อนแรปแล้วก็ให้เห็น up down ด้วยที่พี่หน่องบอก ให้เป็นฮิปฮอปขึ้นใส่หมวกฮิปฮอปแล้วให้มันดูฮิปฮอป chest down มาตั้งแต่ท่อนแรปมา
แรง
Here's the story from A to C. You wanna get to me, you wanna get
นั่นแหละโอเคยังไงก็ได้
The light and better. And gonna see the light on the
ดีมาก
For me, to the ladies, then for me, haha, you see.
Everybody down up down หน่อย
Everybody down,
มีหน้านิดนึง
If you wanna be my lover,
You gotta get with my friend เก้า
Make it last forever. This is never end. If you wanna be my lover,
You have got to give.
Take it is too easy, but that's the way it is. If you wanna be my lover, you gotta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  step up. Love forever, never end. It went down, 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 down.
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
เดินเนี่ย
กันนะกันนะกันนะ
อ่ะ
ต้องลงไปต้องเป็นคนดูแล้วป่ะ ถ้าเพิ่มอยากเพิ่มไปหน้าอันเนี้ยมันดู
งั้นต้องลงก่อน
อ๋อ
ธรรมดา
ยิบลงเลย
ขอที่นึงกับเพลง
พี่ว่าอย่างไรดีกว่าพอไอ้ Somebody Down อันหลังที่เซกเซกอาที่แยกสามจุดเลยมันจะได้เดินลงไปง่ายๆจากที่ไปจากที่มาฝั่งนี้ใช่ป่ะกลับมาตรงกลาง
โอ้
จากที่ไปอยู่ก้อนหน้าอยู่ก้อนหน้าฝั่งนี้กลับมาตรงกลางอ่ะ แยกออกเป็นเวทีเสร็จแล้ว
คือใครเขาเล่น
เขาให้กินข้าว
ค่อย ห้าห้าห้าเดินกลับ
มันไม่เกี่ยวไงไม่ใช่หมายถึงท่า pattern โอเค
อ๋อ ถ้าอันไหน
หมายถึงว่า
อ่ะเราเรียนต่อไหมคะ
สมมติว่ามันแต่เดี๋ยวอันนี้ก็ยังกัน
เออคือว่าถ้าเกิดแก้
พิงข้างในหรือข้างนอก
ยังไงให้เริ่มขวาได้ง่ายๆอ่ะเพราะมันจะแบบมันจะไม่ขวาซ้ายมันจะขวา แล้วไปง่าย
ห้าห้า
ๆเออ
ห้า
ให้เดินช้าก่อนนะ
เฉพาะอันแรก
ห้า ห้า เออ
มันจะ
เป็นไง
นี่ป่ะ ซิกซิกอ่ะห้า
ห้า ห้าห้า
ห้าใครเดิน
โอเค
We got
You
lights on the easy we.